กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาชมตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิเชียรมาศค่ะ พี่น้องงวดของวันที่1 ธันวาคม 67 นะคะมาแล้วนะคะ แต่รอบนี้อาจารย์วิเชียรมาศจับให้2คู่เด่นๆนะคะ พี่น้องมาแล้วนะคะ เด่น บนเด่นล่างนะคะ เด่นบนเด่นล่างนะคะ พี่น้อง แล้วก็ อย่าลืมว่างวดที่แล้วอาจารย์วิเชียรมาศวิ่งแค่บนนะคะ พี่น้องวิ่งเด่นแค่บนนะคะ วิ่งเด่นแค่บนเท่านั้นเอง แล้วก็แตกปังปังไปล่างค่ะ พี่น้องแตก38ค่ะพี่น้อง อาจารย์ไม่ได้จับวิ่งนะคะ แต่ อาจารย์ไม่ได้จับคู่ค่ะ แต่จับวิ่งให้นะคะ แตกวิ่ง8 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะ การันตีไม่ได้หรอกพี่น้องว่าจะมาบนหรือมาลางนะคะ ตัวเลขมันบ่มีหักค่ะ พี่น้อง ไปได้เบิดคู่หม่องสุบอลค่ะ พี่น้องคะ อาจารย์ได้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิเชียรมาศนะคะ นี่คือ DNA นะคะ ส่งมาจากทางปากใต้เลยนะคะ อาจารย์วิเชียรมาศนะคะ <laughs> ส่งมาจากใต้เลยนะคะ พี่น้อง เอาลองพิจารณานะคะ อาจารย์วิเชียรมาศเฮา มาจากทางภาคกลางภาคใต้ทางใดผุนพี่น้องก็จะฮอดภาคอีสานนี่บ่ใช่ธรรมดานะคะ คนพูดอยู่ที่ภาคอีสานคนให้อยู่ที่ภาคใต้คนออกหวยอยู่ที่บางกอกพี่น้องเอ้ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ <laughs> ค่ะต่างถิ่นแดนไกลนะคะมันก็มาถึงกันได้ด้วยโลกโซเชียลค่ะพี่น้องความโชคดีกะแลนมาหากันได้คือเก่านะพี่น้อง เพราะความกว้างของโลกโซเชียลของเรานะคะพี่น้องทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะพี่น้องแต่ว่าความ รับรู้กันของไทยเฮานี่บุ้ยบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องโลกโซเชียลนี่ไปได้กว้างได้ไกลทั่วโลกอาณาจักรเลยนะคะพี่น้องทุกวันนี้สังคมก้มหน้าค่ะพี่น้องทำงานอยู่ที่กลางจอโทรศัพท์ มีทุกความคิดเห็นมีทุกแนวทางการหาเงินนะคะพี่น้องคลิปเลี้ยวกับพ่อคลิปเลี้ยว TikTok กับพ่อ TikTok พี่น้องเอ้ยบ่อยากพากค่ะ ได้มาทุกระเบียบนิ้วได้มาทุกสิ่งทุกอย่าง ขอแค่เรามีความสามารถมีความตั้งใจนะคะ ในโทรศัพท์หาเงินได้บ่แม่นหน่อยเด้อพี่น้อง แล้วที่แน่ๆที่สำคัญก็คือต้องมีไหวพริบ ในการทำมาหากินทางด้านโทรศัพท์ ทางด้านโลกโซเชียลนะคะ ไม่ใช่ดูเปล่าๆ ไม่ใช่ทำแบบเล่นๆนะคะทำทุกอย่างต้องมุ่งมั่นต้องตั้งใจต้องทำให้ถึงค่ะพี่น้องฝันให้ไกลไปให้ถึงเหมือนซ้อเขียวพูดนะคะ พี่น้องทำอะไรต้องทำให้สำเร็จนะพี่น้อง ซ้อเขียวเฮ็ดเลขอยู่นี่ซ้อเขียว สู้มาเพียงลำพังค่ะพี่น้องกว่าจะมีช่องเป็นของตัวเองกว่าจะได้เงินจากทั้งช่องนี้ สู้ฝ่าฟันค่ะพี่น้องหาเงินปากกัดตีนถีบมาเป็นทุนเป็นห้อนเติมน้ำหมกน้ำมันแลนหาเซียนพี่น้องบ่ได้มายืนเว้าอยู่จังซี่ดอกเด้พี่น้อง นะคะระยะเวลา 7-8 เดือนค่ะพี่น้องซ้อเขียวค่อยได้เงินเพิ่น นะคะทำอยู่หันทุนอยู่หันน่ะหมุนอยู่หันน่ะเงิน จะหามาจังไดจังไดมาจังไดแต่ว่าหากต้องเติมน้ำมันต้องเล่นต้องไป ได้มื้อละ100ก็เอานะคะพี่น้อง ขายยา ปุกเดียวได้เติมน้ำมันแล้วก็ไปคือเก่าค่ะพี่น้อง บีบเอ็นเจ้าเดียวบีบแต่น้ำพวกแอดมินน้ำกันน่ะไปน้ำกันน่ะเป็นทีมน่ะพี่น้อง เพื่อเลี้ยโตนซ้อเขียวบ่มีรายได้อีหยังเลี้ยงลูกน้อยพร้อมตอนนั้นแฟนก็บวชพี่น้อง ซ้อเขียวก็ไปน้ำแอดมินไปน้ำคนมีโชคนั่นล่ะนะคะแล้วก็ใจบุญแน่ไปน้ำบุญพารวยนะคะ ไปน้ำทีมงานบุญพารวยนี่แหละเอาเว้าสร้างสี่ล่ะนะคะไปน้ำกันหลายๆคนค่ะไปเป็นทีมเนาะ ฝึกงานอยู่น้ำเพิ่นประมาณ2 อาทิตย์นะคะพี่น้อง เข้าสู่วงการ2 อาทิตย์น้ำเพิ่นนะคะเรียนรู้การศึกษานะคะแล้วก็เริ่มแยกเริ่มแตกออกไปนะคะแตกนอออกแนวไปแล้วพี่น้องหาเซียนต่างๆนานาใหม่ๆไปเรื่อยนะคะที่แรกเขาเริ่มเฮ็ดเฮาก็อาศัยเซียนเพิ่นนะคะอาศัยเซียนที่เพิ่นเว้าเองเจรไนเองเว้าเองเออเองนะคะพี่น้องบาดนี้หนกระแสนมาแบบ ต้องดิ้นต้องออกไปนะคะเพราะว่าหยัง10 ช่องกับเสียงผู้เดียวภาค10 ช่องกับเบิ่งแต่คนคนเดียวจังซี่นะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นแรงกระตุ้นนะคะ ให้ซ้อเขียวมีพลังนะคะได้แยกออกจากกลุ่มนะคะเพื่อที่จะไปหา เซียนใหม่ๆนะไปหาเซียนเองไปเดินเปิดทางเองคนเดียวลำพังไปมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้อง เดินเองตามทางเลยค่ะพี่น้อง ปุ้ยสุดๆเลยแดดพี่น้อง ไปจนนาแลนาดำ <laughs> หาเลขให้พี่น้องค่ะไปพุ่มนั่นไปว่างนี่ไปหาเซียนนั่นไปหาเซียนนี่เอาเซียนใหม่ๆนะคะดียังตีบัตรนี่พี่น้องหนึ่งได้พูดเองใช้ความสามารถเอง ใส่ดุลพินิจพิจารณาของเจ้าของใส่ไหวพริบเจ้าของแล้วก็มีความกล้าปากกล้าเว้ากล้ารู้แนวทางถ้าเรามัวแต่ฟังอาจารย์พูด ก็มีแต่เสียงอาจารย์พูด พูดเองพากเองสัมภาษณ์เอง10 ช่องก็เสียงคนเดียวใช่ไหมแล้วก็มีแค่เซียนเดียวกันใช่ไหมคะไผลงกรก็ได้ก่อนไผลงกรกับผู้นั้นเบิ่งก่อนกลายเป็นชิ่งดีชิ่งเด่นพี่น้องเกิดความไข่ชิ่งกันในวงการเดียวกันจังเสียพี่น้อง ซ้อเขียวเลยบ่มักระบบนี้จังซี่นะพี่น้องมันก็ดีอยู่ที่เพิ่นเว้าให้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะการหลีกตัวออกมาใส่ความสามารถของเจ้าของบางที่ก็ อาจจะดีกว่าที่ใช้เสียงคนอื่นพูดก็ได้นะคะเพราะระบบของ YouTube นะพี่น้องต้องใส่เสียงเจ้าของเว้าหน้าตาเจ้าของออกโชว์ค่ะพี่น้องไม่ใช่เสียงคนอื่นมาพูดที่ช่องเรานะคะเดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิดว่าตัวตนที่แท้จริงไปไหนเจ้าของช่องภาษีว่า <laughs> นะคะ แต่ปานนั้นเขาก็ยังหาว่าอยู่แม่นบ่พี่น้อง ตอนเซียนระยองเว้าว่าซ้อเขียวเป็นวิชาชีพ <laughs> ทั้งๆ ที่เราหาเงินให้เขาแท้ๆ ค่ะพี่น้อง กลายเป็นวิชาชีพเฉย นี่แหละขนาดเห็นตัวตนยังพูดให้กันได้ ถ้าไม่เห็นตัวตนจะขนาดไหนใช่ไหมคะ นี่แหละคือสิ่งที่ไม่น่ากลัวแต่ก็น่ากลัวนะคะพี่น้อง <laughs> สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือสิ่งที่ไม่น่ากลัวนะคะพี่น้อง เข้าให้ถืกทาง ไปให้ถืกป่องพี่น้อง แล้ววันข้างหน้าก็จะเป็นของเราเองนะคะ เป็นจังได๋ก็คืออุปสรรคของงานค่ะพี่น้อง ฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ ไม่มีใครที่จะไม่มีอุปสรรคนะคะ อุปสรรคมาได้หลายแบบหลายรูปแบบนะคะพี่น้อง มีความสุขทางกาย แต่ไม่มีความสุขทางใจ มีความสุขทางการพูด แต่อาจจะมีความทุกข์ด้านการเดินทาง หรือว่าอุปสรรคใดๆ ที่เราไม่รู้ไปก่อนในข้างหน้านะคะ เราไม่รู้วันข้างหน้า เราไม่รู้อนาคต เราไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเราจะเป็นยังไง ใช่ไหมคะ รู้แต่ทางข้างหลัง สิ่งที่ควรแก้ก็คือสิ่งที่ผ่านมาที่ผิดพลาดไปแล้วก็ปรับปรุงใหม่ แก้ไข เอาเป็นอุทาหรณ์ เป็นคติเตือนใจนะคะ สิ่งไหนที่พลาดมาก็เป็นบทเรียน เปลี่ยนอนาคต เปลี่ยนชีวิตใหม่ให้สดใส ให้ก้าวไปข้างหน้าให้ได้ของแต่ละวันนะคะพี่น้อง อ่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ ตามตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทย อาจารย์วิเชียรมาศ เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาค่ะพี่น้อง งวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 ค่ะพี่น้องคะ วิ่ง 4 และ 2 บนล่างค่ะพี่น้อง จับคู่เด่นให้ 20 22 24 26 เด่นวงกลมสุดๆ คือ 41 และ 43 ค่ะพี่น้อง วงกลมเต็มร้อยเลยนะคะพี่น้อง 41 และ 43 ค่ะพี่น้อง ส่วนตัวกันก็คือ 31 และ 03 ค่ะพี่น้องคะ ทวนอีกรอบนะคะ แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ทวนให้ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องป้องปาย ผู้อีพ่ออีแม่เฮาสู่คู่สู่คนเนาะ จดบ่ทันค่ะพี่น้อง ฟังบ่ทัน แคปหน้าจอบ่เป็นนะพี่น้อง ฟังซ้อเขียวจะทวนให้อีกรอบนึงนะคะ รัฐบาลไทย อาจารย์วิเชียรมาศค่ะพี่น้อง 1 ธันวาคม 67 นะคะ วิ่ง 4 และ 2 บนล่างนะคะ จับคู่เด่นให้ 20 22 41 24 46 26 นะคะ 43 นะคะ วงกลมสุดๆ ไปที่ 41 และ 43 นะคะ ตัวกัน 31 และ 03 ค่ะพี่น้อง โอ้ 46 เว้าผิดพี่น้อง มันสิมาให้อยู่บ่ละ <laughs> นะคะ อ่ะ คนเราก็มีผิดพลาดกันได้นะคะ ไม่แน่ล่ะ ไอ้ที่หลุดปากมาอาจจะเป็นตัวแตกปังๆ ก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหม เราไม่ได้ตั้งใจให้ผิดนะ มันผิดเองนะคะพี่น้อง เจตนาดีนะคะ คิดดีได้ดีค่ะพี่น้อง อ่ะ สมใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างค่ะพี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ โชคดีมีชัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ